สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ
ทานข้าวกันค่ะ หน้าอันนี้คือ
ปลากระพง
ไม่ใช่ค่ะ แกงเผ็ดนี่แหละ แต่ว่าใส่กระชายใช่ไหม
แกงป่า แต่มันไม่ใช่เป็นพริกแกงป่า
ไม่ใส่ อ๋อ
บีเอาแปะเอาพริกแกงอะไรนะ
แกงเผ็ด
ไม่ใช่
ข้าวซอย
ฮะข้าวซอย เออ เอาข้าวซอยมาให้
มันเป็นพริกแกงเผ็ด
มันต้องเป็นพริกแกงเผ็ดจะต้องหน้า ซาน่าเข้ามาซาน่ายังไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ จอดไกลให้ลูกค้าจอดก่อน อิ่มมากเลย เดี๋ยวต้องขับรถกลับเชียงรายค่ะ ดื่มกาแฟก่อน จริงๆว่าจะนอนอีกคืนนึงเพราะรู้สึกว่าง่วงๆ แต่ว่า เป็นห่วงบ้าน เป็นห่วงบ้านเชียงรายมาต้องหลายคืนแล้วค่ะ กาแฟอร่อยมากนะคะ ลีลาคอฟฟี่ ตอนนี้คุณแดงยุ่งมากค่ะ ลูกค้าเต็มร้านทุกโต๊ะก็จะเรียก อีกสัก30นาทีก็จะไปแล้วค่ะ ไม่อยากขับรถกลางคืน เพราะว่า ขับกลางคืนแล้วเราสายตาเราไม่ค่อยดี